โอเค
พี่บุญเกิดเขาไม่ได้บอกซะด้วยดิว่าเขาจะมายังไงอ่ะ
อ้าวแล้วเราจะรู้ได้ยังไงอะจ๊ะ
แหม มาดักรอหน้าปากทางขนาดเนี้ยใครจะเข้าจะออกก็คงเห็นกันบ้างแหละพี่บุญเกิดเขาคงไม่ขับเครื่องบินมาหรอกมั้ง มาแล้วเฮ้ยมาแล้วมาแล้วจริงๆด้วยอ่ะใจกันจ้า
โอ้โอ้โอ้โห ดันมันโอ้โห โอ้โหเบา
พี่บุญเกิดอยู่ไหมอ่ะ พี่บุญเกิด พี่บุญเกิดครับ มีใครชื่อพี่บุญเกิดไหมฮะมีไหมฮะยายเห็นไหมฮะ
ดันมาขนาดนี้
พี่บุญเกิด
มีไหมเจอพี่บุญเกิดไหม
ไม่เห็นมีเลย
ไม่มี
สงสัยพี่บุญเกิดไม่ได้มารถคันนี้แน่ๆเลยอ่ะ
นั่นน่ะสิ เสียเที่ยวแล้ว
ทำไงดีอ่ะ
เฮ้ย แล้วคนนั้นใครอ่ะ
เฮ้ยพี่บุญเกิด
พี่บุญเกิดหรือเปล่าอ่ะ
เมาอ่ะ
ขอโทษนะคะ
พี่ครับพี่ใช่พี่บุญเกิดหรือเปล่าครับ
ผมคือลูกยอด ฉันว่าพวกเราไปเถอะไม่ใช่บุญเกิดแล้วบุญเกิดอะไรเลิกหลักนี้ไป ถ้าบุญเกิดก็บอกใช่ครับ
แล้วทำไมเขาเลิกหลักอะไรอ่ะ
เฮ้ย โอ้ยมันมาอีกแล้ว เอาไงดีวะ บุญเกิดก็บุญเกิด
พี่ครับพี่ครับ
ผมบุญเกิดครับ
พี่บุญเกิดแน่เหรอคะ
อ๋อ ใช่ครับผมบุญเกิด
ฮะ เฮ้ย พาที่ปู่ไม่พี่บุญเกิดไว้ตอนพี่เกิด
เฮ้ย
ใช่จริงๆด้วยพี่บุญเกิดพี่บุญเกิด พี่บุญเกิด
มันหายไปไหนของมันวะ ไปเว้ย
หาไม่เจอ จะพูดคำคำนี้ออกมาได้ยังไงว่าหาไม่เจอ
คนของเราหาโดยทั่วแล้วจริงๆครับท่าน
พวกแกนี่มันไม่เอาไหนจริงๆปล่อยคนคนเดียวหนีรอดไปได้ยังไง
บุญเกิดมาแล้วบุญเกิดมาแล้วบุญเกิดมาแล้วอ่ะ วิเตียเตียเห็นไหมอ่ะ
โอ้นั่นไงมาแล้วมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวจะขอดูให้เต็มตาหน่อยจะหล่อเหมือนปู่หรือเปล่า
หล่อ หล่อสุดๆไปเลยอะเตีย เท่ด้วยอะ
รู้ได้ยังไงวะ
เตี่ยคนรวยอะนะต่อให้หน้าตามันห่วยยังไงนะมันก็หล่ออยู่ดีนั่นแหละ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไหนอะนางอ้อย
บุญเกิด
ไหนวะ
ไม่ต้องอายหรอกลุกขึ้นมาทักทายพ่อแม่พี่น้องเขาหน่อยนึงเขารอบุญเกิดอยู่นะเนี่ย ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาโอเคโอเค
ขึ้นมาเลยพี่
ลุกขึ้นมา
สวัสดีครับ ผมบุญเกิดครับ
อุ้ยหล่อเกินคาดนะเนี่ย
เออว่ะ ปู่หวังไม่มีผิดเลยสงสัยเชื่อปู่หวังจะแรงว่ะ
ไปด้วยไปด้วยค่ะไปด้วย
เอ็งจะไปไหนอะ
ไปด้วยไปด้วย
ไปด้วยสิ ไปแล้ว
เร็วๆเข้าสีหวานไปแล้วพ่อบุญเกิดกันเร็วๆรีบไปเร็ว
นี่พ่อนี่พ่อ อะไรของพ่อนักหนาเนี่ยฮะทำไมพ่อต้องอยากให้ฉันเจอเขามากขนาดนี้ด้วยอ่ะ
เฮ้ยเอาเถอะนา เดี๋ยวก็ เฮ้ยนู่นไงมานู่นแล้วนู่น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  โอ้โห โตขึ้นนี่หล่อนะฮะ ไปลูก
จะมาหล่อเหลืออะไรเป็นไปไม่ได้